กปเอกปปเอกโอเอ ก อุกเอ หปก ปก ปปอโอ อุเอ ปก เป ก ปกก หเอ ก กกเอก
หนด
กุก
แต่ง
ก
ประโยค
ปอู
บอกเล่า
ปอ
ให้ได้
กก
ใจความ
กป
ที่
ก
สมบูรณ์
คปู
สะพาน
กป
เวลา
ปก
ข้าม
ก
ถนน
ออู
ต้องใช้
กก
สะพาน
ปป
ลอย
อ
ดื่ม
ก
เราควร
กป
ดื่มน้ำ
ก
วันละ
ปก
6
โอ
ถึง 8
ป
แก้ว
ก
สมุด
ปปู
สมุด
ปปู
ของฉัน
กก
หาย
เอ
กระดาษ
กก
กระดาษ
กก
เป็นสี
ปเอ
ชมพู
อปู
กะ
อา
หล่ำปี
กป
กะ
ก
หล่ำปี
กป
เป็นผัก
ปป
ชนิด
กก
หนึ่ง
อ
สระ
จ
น้ำ
ก
ฉัน
ก
เห็น
ก
ดอกบัว
อว
ใน
ก
สระน้ำ
กก
ต้นไม้
ปป
ต้นไม้
ปป
มีใบ
ปป
สีเขียว
ก
หมวก
ว
หมวก
ว
ฉัน
เจ้
สีขาว
ก
ของขวัญ
อว
ของขวัญ
อว
กล่องนั้น
กก
ใหญ่มาก
กป
อ่าน
ก
ฉันชอบ
กโก
อ่าน
ก
หนังสือ
กเอ ก อก
ดู
ปู
รูปภาพ
หป
ที่
เอ
กำหนด
กปู
ให้
ก
มาแต่ง
ปก
ประโยค
ปปู
บอกเล่า
กเอ
ให้ได้
กก
ใจความ
กป
สมบูรณ์
กอูเอ
ฉันช่วย
กว
แม่
ตา
ปลูก
ปู
ต้นไม้
ปปก
ดอก
ก
กุหลาบ
กก
ต้นนี้
กอู
สีแดง
ก ก
ฉัน
ก
เห็น
ก
ลิง
ก
ใน
ก
สวนสัตว์
ฟกโกกป
ทะเล
กโก
กับ
ก
ครอบครัว
ปวเอ
แม่
ปา
พาฉัน
ปก
ไปเที่ยว
ปว
ตลาด
ตก
น้ำ
ก กปเอก